รักเขาจังเลยพร่ำเพ้อพรรณนา
ตั้งใจจะไปบอกรักน้ำค้างกับเจ้าขุน
เอิงเอยไม่โรรีรำไรเอยตั้งใจว่าหาคนรักสมอุราเอยข้าไอ้คุณ
ไปพี่รีบไป
เดี๋ยวรอ
บทบาทการแสดงจากพระเอกผู้ทำงานพระเอกขวดนฤพลพรทวี
เดี๋ยวลำก่อน
ที่สร้างสรรค์งานการแสดงยืนหยัดตามรอยพระเอกผู้พ่อพระเอกนกรพรเทพพรทวีในชุดการเล่นรำนุ่งผ้าตั้งท่าเชิด
ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับผมกับศิลปินของบ้านพรทวีนะครับผมฝากไว้เป็น แรงเชียร์แรงใจหนึ่งนะครับผมพระเอกนฤพลพรทวีคนนี้ รักพระเอกนฤพลน้อยๆแต่ขอให้รักนานเท่านั้นนฤพลก็พอใจแล้ว
ครับ
ขอบคุณความรักความเมตตานะครับผมที่มีให้กับศิลปินในทีมงานของเราขอบคุณรางวัลทุกบาททุกตังค์ด้วย
ครับผมขอบคุณครับ
ท่านให้มาก็ขอให้ย้อน